สวัสดีจ้าทุกๆคน Luan อยู่ที่สวนสาธารณะนะจ๊ะ อากาศตอนนี้ ตะวันใกล้จะตกดินจ้ะ บรรยากาศสวยมากเลย พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วก็ มีเมฆ ด้วยจ้ะ กับ หญ้าเขียวขจี บรรยากาศสวยงามมากเลยจ้า บรรยากาศตอนค่ำๆ เวลาก็ประมาณ 4 โมงครึ่งจ้ะ อยู่ที่ ประเทศอังกฤษนะจ๊ะ บรรยากาศสวยๆ กับตะวันใกล้จะตกดินจ้ะ ทุกๆคน ฟังเสียงธรรมชาติ กับเสียงนกนะจ๊ะเอาสิ ก็ ได้ยินเสียงนั้นก็จะเป็นเสียงรถ ที่ดังในถนนนะจ๊ะ กับต้นไม้ที่ ไม่มีใบจ้ะเพราะว่าอากาศยังหนาวอยู่เลยจ้ะ สวนสาธารณะแห่งนี้ก็เป็นสวนสาธารณะที่ Luan ชอบออกเดินกำลังกายเป็นประจำจ้ะ พร้อมกับคนอื่นๆหลายๆคนด้วยที่เขา เดินออกกำลังกายกันแล้วก็ พาหมามาเดินด้วยจ้ะทุกๆคน บรรยากาศสวยมาก ถ้าใครชอบธรรมชาตินะจ๊ะ เพราะว่ายังเป็นช่วงฤดูหนาวอยู่ อากาศก็เลยมืดไวจ้ะตอนนี้ก็ยังไม่ถึง5 โมง 5 โมงเย็นนะจ๊ะทุกๆคนก็4 โมงกว่าๆจ้ะ ตะวันก็จะตกดินแล้วนะจ๊ะเนาะ บรรยากาศกับที่บอกว่าที่ต้นไม้นั่นแหละจ้ะว่าไม่มีใบเพราะว่ายังเป็นช่วงฤดู หนาวอยู่เนาะ หลังจากฤดูหนาวก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลิ จ้ะทุกคน ธรรมชาติสวยงาม